เราก็ได้ฟังจากที่อาจารย์ได้พูดมาครับว่ามีงานนี้อยู่ก็คือเป็นพนักงานอัยการเนี่ยเราก็ฟังแล้วเรารู้สึกชอบงานรปภ.ก็ดีครับก็คือเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 56นะครับก็เริ่มเรียนที่มหาลัยรามคำแหงครับแล้วก็เรียนใช้เวลา2ปีครึ่งครับแล้วก็จบป.ตรีนะครับแล้วก็เริ่มไปเรียนเนไปได้ขาหนึ่งครับแล้วก็ไปสมัครเป็นรปภ.สาเหตุที่ได้ไปทำงานที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนเรียนปริญญาตรีเนี่ยเราก็ได้ฟังจากที่อาจารย์ได้พูดมาครับว่ามีงานนี้อยู่ก็คือเป็นพนักงานอัยการเราก็ฟังแล้วเรารู้สึกชอบแล้วเราก็เลยไปหาข้อมูลนะครับว่าวิธีการที่จะไปทำงานนี้ได้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติยังไงต้องอ่านหนังสืออะไรยังไงก็ได้ข้อมูลมาว่าข้อสอบก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใช้เวลาในการอ่านเยอะเพราะว่ามีเนื้อหาเยอะนะครับก็เลยเมื่อมีเป้าหมายแล้วก็เลยเริ่มวางแผนที่ในส่วนนี้ครับก็หางานที่จะมีเวลาในการอ่านหนังสือได้พอสมควรที่จะเหมาะสมกับที่จะทำให้เราสอบได้นะก็เลยไปสมัครเป็นรปภ.ครับ การแบ่งเวลาก็คือช่วงเวลาเข้าเวรเนี่ยจะเป็นทุ่มหนึ่งนะครับก็คือจะเข้าเป็นผลัดกลางคืนทุ่มหนึ่งจนถึง 7 โมงเช้าครับก็คือเราเข้าเวรเนี่ยก็จะมีเวลาตรวจสถานที่ครับแล้วก็เดินตรวจพอมันเป็นช่วงว่างอย่างเงี้ยเราก็จะได้อ่านหนังสือนะฮะเมื่อหักกับช่วงเวลาที่เราจะต้องเดินหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเวลาที่เหลืออยู่มากพอสมควรครับ ก็ถือว่าแตกต่างกันนะก็คือเป็นคนละมุมกันแต่งานรปภ.ก็ดีครับก็คือเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ได้ คือสำหรับคนที่คือไม่ว่าจะสอบอันนี้อยู่หรือว่าการดำเนินชีวิตนะสิ่งสำคัญ3ข้อเลยก็คือ1เราต้องตั้งเป้าหมาย2ก็คือเราต้องวางแผนเพื่อให้เป็นไปตามตัวเป้าหมายนั้นแล้วก็3ที่สำคัญก็คือต้องทำตามแผนที่วางไว้เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเกิดผลสำเร็จได้ครับเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังพยายามอยู่ก็เชื่อว่าคนพยายามยังไงก็ต้องสำเร็จครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.